มาครับวันนี้ผมมี Toyota Altis 1.8 ตัว E นะครับผ่อน 4,000 กว่าบาทนะครับสำหรับใครมีรายได้น้อยอยากจะมีรถใช้รถขับสักคันหนึ่งนะคันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับเป็น Toyota Altis สีขาวชุดแต่งรอบคันนะเป็นตัวเครื่องยนต์ 1.8 ตัว E รองท็อปภายในไปดูกันนะครับคันนี้จะได้อะไรบ้างนะ ภายในเนี่ยเปิดมาเนี่ยจะได้เบาะหนังสีเบจนะครับมีจอให้นะเกียร์ออโต้นะครับจอหน้าจอหลังเลยใครมีลูกมีหลานสามารถดูทีวีดูจอด้านหลังได้เลยนะครับคันนี้มาพร้อมชุดแต่งรอบคันนะครับสำหรับใครมีรายได้น้อยเนี่ยขอแค่ 9,000 ขึ้นไปจบคนเดียวไม่ค้ำไม่ร่วมไม่จองไม่ดาวแล้วก็ซื้อรถกับผมวันนี้ง่ายๆเลยรถทุกคันผมปรับราคาให้หมดนะครับจากราคาหน้าร้านลดลงสูงสุด 50,000 ถึง 100,000 ต่อคันเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ใครหารถใช้งานอยู่ติดต่อหาผมได้เลยนะทุกช่องทางนะครับ 0927963218 แล้วก็ช่องทาง PS นะครับ Facebook ส่วนตัวนะครับเติ้ล PS และเจอกันกับผมทุกคันทุกโปรโมชั่นต้องไม่พลาดกับผมแน่นอนครับ 100%